ซอซอซอเรทีเรซอซอซอเรทีเรซอฟาซอลาทีโดเรเร โดโดมีโดลาโดทีทีเรทีซอทีลาลาโดลาฟาลาซอซอ Now it's Christmas time, oh now it's Christmas time, and Christmas time will last to New Year. Now it's Christmas time, oh now it's Christmas time, the time for happiness and good cheer.
Vocabulary Christmas time ช่วงเวลาคริสต์มาส Now ตอนนี้ Till จน จนกระทั่ง New Year ปีใหม่ Happiness ความสุข Cheer ความสดชื่นรื่นเริง
ความหมายเพลง Christmas time ตอนนี้เป็นช่วงเวลาคริสต์มาส โอ้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาคริสต์มาส และช่วงเวลาคริสต์มาสจะอยู่จนถึงปีใหม่ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาคริสต์มาส โอ้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาคริสต์มาส เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสดชื่นรื่นเริง ขอบคุณค่ะ